สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
บริษัท กรีนครอตเซฟตี้ จำกัด จัดพิธีบวงสรวงศาลพระพรหม ศาลตายาย ประจำปี 2568 ที่บริษัท กรีนครอตเซฟตี้ จำกัด ผลิตถังดับเพลิงเซฟ 5 ในซอยสุขสวัสดิ์ 84 ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ งานจัดพิธีบวงสรวงศาลพระพรหม ศาลตายาย ประจำปี 2568 ของบริษัท กรีนคลอตเซฟตี้ จำกัด โดยมีคุณพิทักษ์ คุณรัตนา สุวรรณเสวต ได้เชิญซินแสธีรพัฒน์ หรืออาจารย์ใหญ่ผู้ก่อตั้งและประธานศาลเจ้านาจาไทจื้อ ปากน้ำสมุทรปราการ มาเป็นเจ้าพิธีอัญเชิญพรหมเทพเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 12 แห่งราศี และเป็นการไหว้ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ช่วยให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง บริษัท กรีนครอตเซฟตี้ จำกัด พร้อมให้คำปรึกษาการเลือกใช้เครื่องดับเพลิงให้เหมาะสมกับงานและสถานที่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดเจรจาธุรกิจ โทร 02 816 6841 ถึง 3 02 464 3229 08 1817 4478 08 1408 1248 Line gcs.sale1 @gcsfire Facebook Fireman Extinguisher
ก็ขอให้ ทำการ ทำกิจ สิ่งใด ธุรกิจ หน้าที่การงาน ก็ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง ให้ความมั่งมีสิทธิ ชัยยะ มังคลัง กิจการของข้าพเจ้า เติบโต เติบใหญ่ ให้ดังระบือ ไปถึงเมืองนอก
ซีหมิ่ง หกโจ้ ไหลซิว หมวยเว้ย แต่ร้อย ไปผิว ซีหมิ่ง หกโจ้ นั่งแกหลาย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ